มาชั้นสองความสนุกไปด้วยกัน
มาแล้วมาแล้วกล้อง webcam อะไรก็แพง
พูดเผยความมันได้ทุกวัน
สเปคก็กากแต่สำหรับแฟนๆปู่นินก็อาจจะอยากจะได้สำหรับบางคน สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เรียกว่ามาพูดคุยนะครับกับ unbox เจ้าตัว webcam นะครับ Piranha Plant ที่ผมถืออยู่ในมือนะครับ แต่ก่อนอื่นบอกก่อนนะ ผมเองไม่ได้จะเอามาใช้กับบนตัวเครื่อง Nintendo Switch สอง นะครับ เพราะผมเองยังไม่ได้ซื้อเลยนะครับ แต่ก็เรียกว่าเป็นการพูดคุยกับตัวประสบการณ์ในการที่ได้เห็นแบบใกล้ๆแบบนี้นะครับ กับเจ้าตัว Piranha Plant หรือว่าเจ้าตัวต้นไม้กินคนนะครับ ใครที่เล่นตัวเกม Mario ทุกๆคนก็คงจะคุ้นเคย และมันอาจจะเป็นตัวศัตรูที่เป็นตัวที่สร้างความรำคาญหรือสร้างความหัวเสียนะครับ ให้ใครหลายๆคนในช่วงวัยเด็กมาแล้ว ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ ผมเชื่อแบบนั้นเลย และเจ้าตัวกล้อง webcam ตัวนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าถ้าในแง่เรื่องของตัวสเปคการทำงานเนี่ย ผมให้สอบตกเลยนะครับ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับ ระดับความละเอียดเนี่ยเสียบ detect ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ที่ทำการตรวจสอบ หกร้อยสี่สิบ นะครับ โอ้โห พอผมเห็นตัวเลข หกร้อยสี่สิบ นำหน้าปั๊บเนี่ย โอ้โหทำให้ผมเองเนี่ยย้อนกลับไปในยุคที่เล่น เอ็ม เอส เอ็น นะครับ ในการที่ใช้ตัว webcam ในยุคสมัยนู้นเลยนะครับ หรือว่ากล้องอ่า digital camera ที่ออกมาแรกๆนะครับ ที่มีตัวความละเอียด resolution ให้เลือกแบบที่เขียนว่า วี จี เอ ประมาณนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสเปคที่ฮะมันยังมีอยู่เหรอในยุคนี้นะครับ แต่มันอยู่ในเจ้าตัวนี่แหละนะครับ ตัว Piranha Plant ของอุปกรณ์เสริมทางแบรนด์ hori นะครับ แต่ในแง่เรื่องของตัวการออกแบบนะครับ สิบเต็มสิบเลยนะครับ เพราะผมก็ไม่คาดคิดนะ ว่าเขาจะเลือกหยิบจับเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับ มาทำในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ แล้วก็สร้างเป็นตัวกล้อง webcam camera ชนิดนี้ออกมานะครับ เพราะถ้าผมได้โจทย์จากทาง Nintendo มานะครับ ว่าคุณจะเอาตัวละครอะไรก็ได้นะครับ ไปทำเป็น ตัวกล้อง webcam นะครับ ที่จะเอามาใช้กับบนตัว Nintendo Switch สอง ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่า Nintendo Switch สอง รองรับกับเจ้าตัวกล้อง webcam นะครับ ไม่ได้เพียงแค่เฉพาะ ตัวผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัว Official ของทาง Nintendo เท่านั้นนะครับ ก็ยังคงรองรับตัวกล้อง webcam ตัว Third Party ด้วยนะครับ ใครที่ใช้ตัวกล้อง webcam ในทางฝั่ง พี ซี นะครับ ก็ใช้ตัว Adapt Adapter แปลงเป็น ยู เอส บี อ่า ยู เอส บี แบบชนิด Type C เนี่ย เสียบเข้ากับตัว Nintendo Switch สอง ก็ได้เช่นกันนะครับ ก็มีบางคนเนี่ย ก็ใช้ตัวกล้อง webcam ในทางฝั่ง พี ซี เอาไปด้วยเหมือนกันนะครับ และตัวกล้อง webcam Piranha ตัวนี้มันก็สามารถเอาไปใช้ในทางฝั่ง พี ซี ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ได้ด้วยเหมือนกันก็เรียกว่า cross ไปมากันได้นะครับ แล้วก็จะเอาไปใช้บนตัว Nintendo Switch หนึ่ง หรือว่าตัวรุ่น Lite ไม่ได้นะครับ ตัวหลังกล่องของทาง hori เขาบอกไว้ชัดเจนแล้วนะครับ ซึ่งไอตัวการออกแบบเนี่ย โอ้โห อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าได้โจทย์มาเนี่ย ผมก็คิดไม่ถึงนะครับ ว่าจะใช้เจ้าตัวต้นไม้กินคนเนี่ยในการออกแบบเป็นตัวกล้องคาเมล่านะครับ เพราะเรียกว่าพอมันอ้าปากปุ๊บเนี่ย ตัวการบันทึกภาพนะครับ มันก็จะสามารถสอดส่องนะครับ กับสิ่งที่ เห็นได้ใช่ไหมครับแต่เมื่อทำการงับปากลงปั๊บเนี่ยโอ้โหเรียกว่าไม่ต้องมาทำการเลื่อนสไลด์ปิดนะครับเราเพียงแค่ง้างปากปิดนะครับตัวกล้องคาเมล่าตัวนี้ก็จะสร้างความเป็นส่วนตัวให้กับผู้ใช้งานได้อย่างทันทีนะครับก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ อ่าสิบเต็มสิบแหละนะครับและแถมในเรื่องของตัวการใช้งานนั้นก็มีความยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเพราะตัวก้านนั้นสามารถถอดออกได้แล้วก็หมุนได้แทบจะสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับกับเจ้าตัวองศาในการรับภาพนะครับอืมแล้วก็ในเรื่องของตัวการใช้งานนะครับถอดออกแบบนี้เสียบเข้ากับตัว Nintendo Switch สอง เล่นในตัวโหมด Handheld นะครับจะได้เห็นหน้าเราเนี่ยแบบชัดๆเต็มเต็มตาเนี่ยมันก็ทำได้นะครับหรือจะมาเสียบแบบเก๋ๆนะครับวางเป็น stand นะครับกับเจ้าตัวกระถางนะครับโอ้โหเรียกว่าออกแบบได้แทบจะลงตัวเลยนะครับกระถางก็กลายเป็นตัว stand นะครับวางเอาไว้แบบเก๋ๆสวยๆนะครับอยู่นิ่งๆก็ได้เช่นกันนะครับเพราะด้านหลังนั้นก็มีตัวรู extension ในการเสียบตัวสาย ยู เอส บี Type C ที่เขาแถมมาให้นะครับแล้วก็ยังมีตัว extension ในเรื่องของตัวการขยายของตัว น่าจะเป็นตัวแจ็คหูฟังนะครับที่ทำให้การเชื่อมต่อเนี่ยใช้งานภายนอกได้นะครับหรือจะเป็นในเรื่องของตัวไมโครโฟนนะครับผมคาดไว้นะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันมีสามขั้วนะครับอ่าสามขีดนะครับอ่าก็เรียกว่าอุปกรณ์เสริมก็ให้มาค่อนข้างที่จะครบครันนะครับแต่เท่าที่ผมลองเช็คดูเนี่ยไอตัวต้นไม้ตัวเนี้ย มันเหมือนกับจะมีรูอยู่ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นเป็นไมโครโฟนหรือเปล่านะครับแต่พอลองเช็คกับตัว โอ บี เอส เนี่ยอ่ามันไม่ detect นะครับมันไม่เจอนะครับในการรับเสียงนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นแค่การรับสัญญาณภาพนะครับแล้วเรื่องของตัวไมโครโฟนนั้นก็คงจะใช้ตัวฟังก์ชันในเรื่องของตัวเครื่อง Nintendo Switch แทนหรือเปล่านะครับอ่าอันนั้นนะครับก็เรียกว่าเป็นตัวสเปคคร่าวๆนะครับของเจ้าตัวต้นไม้กินคนตัวนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเองค่อนข้างผิดหวังก็อย่างที่บอกไปก็คือในแง่เรื่องของตัวความละเอียดนั่นแหละนะครับที่มันต่ำมากจริงๆเพราะว่าถ้าเราไปดูตัวกล้อง webcam นะครับในยุคปัจจุบันนี้โอ้โหเนี่ยอย่างเช่นของตัว Signo ตัวนี้ราคาถูกกว่าเจ้าตัวอ่า Piranha Plant ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ความละเอียดเนี่ยให้มาถึง ทู เค แล้วนะครับแล้วแถมในเรื่องของตัว เอฟ พี เอส นะครับไอตัวไอตัว frame rate นะครับอ่า ไอตัวเนี้ยรับได้สูงสุดเพียงแค่สามสิบเฟรมนะครับยิ่งช็อกเข้าไปอีกนะครับถ้าเป็นหกสิบเออยังพอแบบลื่นๆหน่อยนะครับแต่เนี้ยแค่สามสิบนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าทางปูนินก็คงจะรู้มั้งนะว่าถ้าเกิดว่ามันมีความละเอียดมากจนเกินไปหรือว่าตัว frame rate ที่สูงเกินไปอาจจะไปดึงศักยภาพของตัวสเปคของ Nintendo ให้ต่ำลงหรือว่าอาจจะทำให้ตัวการรับส่งข้อมูลต่างๆนะครับในการเล่นตัวเกมที่จะต้องใช้ตัวการใช้ Interactive ในลักษณะแบบนี้อาจจะทำให้มีการเล่นที่ไม่ดูราบลื่นมากสักเท่าไหร่นะครับก็เรียกว่าเอาให้มันเป็นแบบพอถูไถนะครับเอาให้รู้แหละนะครับว่าเล่นกับใครอยู่หน้าตาเป็นยังไงประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นเพราะว่าในเรื่องของตัวการใช้งานเนี่ยผมก็ลอง test เสียบกับบนตัว พี ซี นะครับตัวความละเอียดก็อย่างที่รู้กันมันแย่นะครับแต่อย่างน้อยก็ดูรู้ว่ามันกำลังถ่ายทอดอะไรอยู่ในช่วงเวลานั้นนะครับว่าเราเองเนี่ยกำลังบันทึกนะครับกับสิ่งอะไรอยู่อ่าเรียกว่าเป็นสิ่งที่อ่าค่อนข้างที่จะขัดแย้ง ในตัวของคนซื้อระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าราคาสเปคทุกอย่างเนี่ยมันดูแล้วไม่ค่อยจะสมเหตุสมผล แต่ทุกอย่างมันโดนลบล้างได้ด้วยในเรื่องของตัวการออกแบบดีไซน์นะครับ แล้วก็ความจงรักภักดีกับตัวแบรนด์ที่ชื่อว่า Nintendo Switch นี่แหละนะครับ <laughs> มีแค่นี้บางคนก็บอกว่าแค่นี้ผมก็ฟินแล้ว ซื้อมาอาจจะไม่ได้ใช้ เอามาแค่วางเก๋ๆนะครับ คู่กันกับตัวงานอาร์ตทอยต่างๆ ก็ถือว่า สวยงามแล้ว ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพราะว่าตัวราคานะครับ อันนี้ทางร้าน Art and Gun นะครับ ผมถือว่าราคาค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่า สองพัน ต้นๆล่ะนะครับ เพราะว่าถ้าใครบินไปซื้อที่ประเทศญี่ปุ่นเองนะครับ หรือฝากเพื่อนซื้อให้นะครับ มันก็สักประมาณสัก สี่พัน ถึง ห้าพัน เยนนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเลย มันก็จะอยู่ในราคาประมาณพันกลางๆใช่ไหมครับ หรือว่าพันต้นๆนะครับ แต่ก็ต้องอย่างว่าแหละนะครับ ร้านค้าเองเขาก็ต้องมีต้นทุนต่างๆนะครับ ไม่ได้มาแบบราคาตามนั้นทีเดียวนะครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆแหละนะครับ ว่าสะดวกแบบไหนนะครับ ถ้าคนไหนใจร้อนนะครับ ไม่ติดในเรื่องของตัวค่าใช้จ่ายนะครับ ก็จัดกันไปได้ที่ทางร้าน Art and Gun นะครับ ผมเองก็ไม่รู้นะว่าสินค้าตัว Piranha Plant ตัวนี้ยังมีเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ ก็ลองสอบถามกันดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะตัวที่อยู่นะครับ หรือเบอร์ทงเบอร์โทรของทางร้านเอาให้เพื่อนๆไปสอบถามนะครับ ว่ายังมีของอยู่หรือเปล่ากับเจ้าตัว Piranha Plant Webcam Camera ตัวนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ งับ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